หัวหินนะคะ
อะจุง
วันเนี้ย3คนมาไอปีหน้า4คนหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ FatMango Channel
สวัสดีครับน้องโลฮา
โอ้
ตอนนี้เราทั้ง3คนก็อยู่กันที่
หัวหินนะคะ
ตอนนี้น้องโลฮาก็อายุ 5 เดือนเต็มแล้วนะครับ ก็เลยพาน้องโลฮามาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวกันบ้างนะครับ คิดว่าเราอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับเนี่ยโอ้บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเล้ย
โอ สวยมากเลยอ่ะ
เรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราอยู่ที่ไหนนะครับ
เคมิทรา
เคมนิทราหัวหินนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่ที่เราเคยมาพักแล้ว แล้วคุณมะม่วงชอบมากติดใจก็เลยกลับมาอีกครั้งนะครับผม
ชอบมากๆค่ะ
ก็เลยอยากจะพาน้องโลฮามาเที่ยวที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นรีสอร์ทที่แบบติดกับทะเลเลย
ทำไมหนาวอ่ะเหมือนจริงๆอยู่ญี่ปุ่นนะ
ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ EP นี้เราจะมาดูกันว่า 1 วันที่หัวหินของเราทำอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนอนครับผม
<laughs>
เราจะเริ่มต้นที่เราไปทานอาหารเช้ากันก่อนเลย แล้วก็
ค่ะ
จะพาทุกคนมาดูห้องพักกัน
โอเค
Let's go ตอนนี้ก็ถึงห้องอาหารแล้วนะครับ
go go go
น้องโลฮานะครับ ฉลาดมากครับ ด้วยความที่แสงมันสว่างนะครับ เอามือบังตาด้วย ไม่ให้แสงเข้าหน้านะฮะ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของห้องอาหารนะครับ มาดูกันสิครับว่าคนเกาหลีเขากินอะไรกัน
ไม่พออ่ะ
เอาอะไรมากินบ้างนะฮะ
ชอบข้าวกินข้าวเยอะมากนะคะอันนี้ไม่พอคิดว่าทำไมจานเล็กมากเลยแต่ว่า
ไม่พอเหรอจานแค่นั้นคุณไม่อิ่มเหรอครับ
จริงๆแล้วไม่อิ่มนะอันเนี้ยข้าวใช่ไหมคะอันเนี้ยขนม
ขนมขนมคุณกินคนเดียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เหมือนกันท้องเวลาเขาไปท้องอ่ะ
อ๋อ
separate ได้อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยเข้ามีท้องเข้ามีท้องขนมกินขนมได้ท้องอ่ะสองอัน ผู้หญิงแบบนี้เลย ทีนี้ ชอบเพราะว่ารู้ไหมข้างหน้ามีทะเลใช่ไหมทะเลสวยมาก เวลาขึ้นมาที่เนี่ยรักกันมากอ่ะก็เลยคิดถึงอ่ะ
เหรอ อ๋อแล้วมาครั้งนี้ไม่รักกันมากเหรอ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเพราะอะไรเพราะว่ามีคนงอแงใช่ไหม
ขึ้นมาแล้วก็รักกันรักกันสองคนอ้าว รักกันจุ๊บจุ๊บแต่ตอนเนี้ย
มีลูกแล้วก็ไม่ค่อย
เพราะว่า ไม่มีเวลารักกัน ประมาณแค่จุ๊บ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 
แค่จุ๊บๆก็โอเคเลย happy
อืมอืม
ตังค์ไม่ต้องให้ หลับสบายเลย เดี๋ยวรอคุณมะม่วงกินเสร็จแล้วก็จะเป็นผมได้กินแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่รีบพี่กินอยู่ <laughs> หิว
อาหารของผมมาเสิร์ฟแล้วนะครับ
ไม่ใช่ฉันกิน
เอ้าไม่ใช่ของผมเหรอ
<laughs> แล่น
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ติมซอมอันนี้ผัดซิวเนี่ย
อะไรนะ <laughs> ไม่
อันนี้ผัดซิว
ผัดซีอิ๊วนี่ก็ผัดซีอิ๊ว คุณรู้ได้ไงผมชอบอันนี้
ปกติคุณน่ะชอบติมซอมไม่ใช่หรอแล้วก็ผัดซิวชอบไหม
<laughs> คุณไม่รู้เหรอผมชอบกินอะไร ผมเนี่ยกินอะไรก็ได้ แต่ชอบกินคุณ
ทำไมเมื่อวันนี้เมื่อคืนนี้ไม่กิน
<laughs>
อ๋อสามีเก่งมากนะถือลูกแล้วก็กิน
ชีวิตมันก็แบบนี้แหละ
อ๋อหมอโอเคกินข้าวนะ
เอ้าแล้วคุณไม่ช่วยเหรอ
ฉันยังไม่เสร็จ
ยังกินไม่เสร็จ
<laughs> ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ถ้าไปห้อง นัว
ตื่นหรือยังครับ
เหนื่อย ตื่นแต่ว่าเหนื่อยครับ
ถ่ายที่ไรหลับทุกทีเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงห้องแล้วนะครับ น้องโลฮาพาดูห้องหน่อยครับผมจ้า มีธุรกิจของโลฮาด้วย
ใช่ค่ะอันนี้มีธุรกิจของโลฮา
หมอนป้องกันกรดไหลย้อนนะครับ
กดอะไรอ่ะ น่ารักน่ารักมีสองแบบ
มี2 แบบ มี2 ลาย
อันนี้กับมะม่วง
อันนี้เป็นหมอนที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับเรานะครับ
ว้าว จ้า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 
นี่จะเป็นพูลวิลล่า
พอเวลานี่ว่ายน้ำแล้วก็ดูวิวแต่ว่าตอนนี้เย็นมากที่นี่อ่ะคือดีที่สุดคือห้องน้ำนะ
ส่วนโลหะไม่ต้องห่วงครับ นั่งตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
จะได้ งงแงงงแง
ร้องไห้แล้ว
อ๋อ엄마 여기 있다
อย่าทิ้งไว้คนเดียวไปด้วยกัน
이쪽
ไป พาไปดูห้อง <laughs> นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ โอ้โห
ใหญ่มาก
สบายไหม ชอบไหม
ชอบค่ะ นี่ใหญ่ๆแล้วก็ ดูวิวแล้วก็ชิวๆเลย
มาที่นี่นี่คุณยังกับย้ายบ้านเลยนะ ของเยอะมากเลยนะ
ของเด็กเยอะมากค่ะอุ้ยเจ้า
ช่วงนี้โควิดไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่แต่ห้องไง แล้วโรงแรมเราสบายด้วย เราติดทะเล
อ๋อ
อยู่ทะเลสบาย โอ้ชิลมากเลยดู แต่จริงๆแล้วทะเลก็มาหน้าหนาวก็โอเคนะครับ หน้าร้อนก็ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ ร้อนร้อนอ่ะติ๊ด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 ร้อนฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องนะ ห้องใหญ่มากครับ สบายสบาย มีเตียงเด็กให้ด้วยนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาแต่งตัวถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ดูบรรยากาศของการถ่ายรูป อันนี้เป็นเจตนารมณ์ของคุณแม่เขานะครับ เขาอยากจะได้เราก็ตามใจเขานะครับ น่ารักมากเลยโลฮาน่ารักมากเลย มีแม่2คนแล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับโลฮาพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลครั้งแรกแล้วนะครับ เดินไปดูซิว่าทะเลมันเป็นยังไง
โอ้
<laughs>
โอ้
กลัว
ชนชนชน
กลัว
อ๋อ가자 가자 가자 가자
กลัว มีพ่อแม่เยอะเกินไป ขึ้นลิฟต์แล้วเห็นหน้าพ่อแม่แล้วกลัว แอะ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 เร็วเดินไปตรงนู้นเดี๋ยวก็เจอทะเลแล้ว
อารมณ์ไม่ดีแล้ว อาจารย์
ตอนนี้ก็เดินมาถึงตรงโซนสระว่ายน้ำนะครับ
ที่นี่ไม่มีคนเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมีคน
ที่นี่ทะเลนะคะ ขอใจกัน
นี่โรงแรมที่นี่สวยมากเลยนะครับ
ว้าว
มาตรงนี้ก็มีที่นั่งชิวๆนะ แล้วตรงนี้ก็มองไปก็เป็นทะเลแล้ว
ว่าเป็นยังไงบ้างหน้า
หน้าไม่ดีเลย
ไม่ดีเหรอทำไม
กลัว กลัว
กลัวเหรอ
ไม่เคยออกจากบ้าน
ใช่
มาเร็วโลฮา
เนี่ย
สวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ ไม่สนใจเลยอ่ะ
เขาชอบทราย เด็กเขาจะชอบทราย
โอ้ นี่เหรอ
ใครดูคลิปนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ว้าว ตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม ไม่มองทะเลเลย มองแต่ทราย
อ๋อใช่รู้สึกตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นมากกว่า
อ๋อ
เด็กอ่ะลูกอ่ะ เพราะว่าฉันก็คิดถึงอ่ะ แต่ตอนเนี้ย
บ่นอะไรครับเนี่ย
ฮะ
บ่นอะไรอยู่ครับ
ไม่ใช่โบนะตอนเนี้ย มีถือลูกแล้วก็โอ้ยดูทะเลเลย
ฮะ ว้าว
ไม่ดูค่ะไม่ดู
ชอบทราย เอาให้เท้าแตะทรายสิ
จุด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 
อะจุ้ง เป็นไงบ้างครับโลฮา ทะเลก็ดูสวยนะ
ฉันอ่ะ
โคตรสวย เดี๋ยวให้โตเมื่อไหร่ได้มาเล่นทะเล
แต่ว่าลูกอ่ะลูกไม่ชอบทะเลไม่ชอบน้ำอ่ะ
ไม่ชอบน้ำ
โอ้แค่ดูชอบนะ
ชอบทราย
ใช่
นี่ดูดิ มองทรายตลอดเลยอะ
โอ้ทำไมเด็กชอบอ่ะ
ไม่เคยเห็นมั้ง
사랑해요 로하 사랑해요 로하
โอ้ฮะ
ฉันมีความสุขนะ
ทำไมครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้สองคนมาที่นี่แต่ว่าวันเนี้ยสามคนมาไอปีหน้าสี่คนหรือเปล่ากลัวโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
เปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับ ก็คุณบอกว่ามีลูกแล้วไม่ค่อยได้สวีทกันไง เราก็มาสวีทกัน
เหรอ
คนที่เราพามาดูทะเลไม่ดูเลยครับ
เนี่ย ง่วงนอน
ลมมันเย็นไง เลยเปลี่ยนชุดมารับลมหน่อย
รวย อะไรเงี้ย
กักกุ้ง
จุบจุบสามคน
กุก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 
ว่ารวย โอ้ มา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  มาเร็วมาเร็ว กลัวไหม
นี่ก็มาดูทะเลก่อนกลับบ้านนะครับ แล้วก็เจอโมม้าด้วย
ไม่สนใจเลย
แล้วสนใจโมม้าไหม กึกกึก อาม่าไปสปาอยู่นะ แล้วอาม่ากลับมานะ มารอถึงที่เลยครับ อาม่ามาแล้ว
ดีใจ
หนีลูกมันนวดสบายไหมครับ
สบาย ใช่สบายค่ะนี่ไม่เคย เวลามาเมืองไทยไม่เคยนวดไทยอ่ะ
เหรอ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ
ทำไมเวลาเร็วมากอ่ะ
เร็วมากเลยครับ
อืม
เรามากันแค่ 3 วัน 2 คืนนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
น้องโรฮา happy ไหมครับ
ด้วยครับ
บอกตรงๆนี่แทบไม่รู้เรื่องไม่รับรู้อะไรเลย
<laughs>
ผมเคยหาข้อมูลมานะครับ ก็คือถึงจะจำไม่ได้แต่ว่าเขาก็สามารถรับรู้ได้นะครับ แล้วก็ ทำให้เขามีการเจริญเติบโตที่ดีได้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะจำไม่ได้ในอนาคต
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เขาสามารถรับรู้ได้สัมผัสได้นะครับ ก็พามาเที่ยวดีแล้ว
ดีแล้วมากๆค่ะ
ครับผม แต่ว่าการมาเที่ยวก็อาจจะ <laughs> ทุลักทุเลหน่อยนะครับ มีเด็กมาด้วยก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ที่เราจะทำอะไรก็ได้
ใช่
ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะบังคับให้คุณมะม่วงโดดน้ำแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณทางโรงแรมเคปนิทราหัวหินด้วยนะครับ เพราะว่าสนับสนุนในการถ่ายคลิปของเราใน
ค่ะ
EP นี้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ใครที่สนใจจะมาเที่ยวหัวหิน รับรองนะครับ มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ
เคปนิทราหัวหินนะครับ เป็นห้องพูลวิลล่าทุกห้องเลยนะครับ มาเที่ยวมาพักกันได้ ติดทะเลด้วยและทะเลตรงนี้สวยมาก
โอ้สวยมากสวยมากค่ะ <laughs> รัว
ครับผม สำหรับ EP นี้เรา 3 คนลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
น้องโรฮามองกล้องหน่อยครับ
นี่
แป๊บปั๊บปั๊บ ฝากทุกคนนะครับ กด sub กดคอมเมนต์
คอมเมนต์
กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะ วันนี้เรา 3 คนลาไปก่อน
ขอ
Fat
แมงโก
Mango
ชาแนล
Channel
ด้วย กุ๊กกุ๊กบ๊ายบา
เย้
ย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ